สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนครับ นี่บ่าวไซ channel จะปาเข้าป่าหาเห็ดก่อแดงเนาะ
จ้า
เห็ดบดเห็ดลมครับ เห็ดปะนะครับเนาะ เห็ดลม
เจอเห็ดอะไรก็เก็บเนาะ ไป
ไปกับป่าแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เหมือนเดิมครับ
จ้า
มาร่วมไปชมด้วยกันนะครับ นี่ครับ โอ้ ดอก
ปาด ปาด จ้ะเนี่ย
สีแดงงาม
หนาคักเนาะ
ครับผม โอ้ บ่มปลาหญ้านี่เนาะ
โอ้ย คือดอกใหญ่คักแท้
ได้บ่เนาะ
ปาด
โอ้
พ่อพันธุ์เห็ด แม่พันธุ์เห็ด
โอ้ย ดู
นี่จ้ะโอ้ย
ขนาด
คือขนาดว่ะ นะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง
ครับ
สองมือมิดเลยเนาะ
ครับ โอ้โต
ดอกงามเนาะ
กู้กันเลย โอ้ ดีบานงามครับ โอ้
จุ่มบักใหญ่หนึ่ง
เนาะ
จุ่ม
แตกหมดเลย
ผมไปก่อน
อ๋อ ของบ่าวล้อมกัน
ของบ่าวนั่งถ่าย
ดอกเดียวเนาะ
อ้อ หญ้าสิบาดมือ
หญ้าคม อ๋อ หญ้าคมบางครับ ดอกเดียวครับ
มื้ออื่นเอิ้นหมู่ขึ้นมาได้หลายเด้อ
บาน บาน
ดอกกำลังงามอะ
ครับ สีดอกกำลังบาน โอ้
ดอกเนาะ จักดอกก็เต็มตาเนาะ มื้อนี้รอรอบนอกๆกันก็เลยบ่เอาตามาหลายเนาะจ้ะ
ครับ
ใส่ถุงเนาะค่ะ เต็มเนาะ
ครับ
ปาด
นี่ ดอกใหญ่เกินครับ <laughs> พูดดอกนั้นนะ
เดี๋ยวก็เต็มตาเลย
ครับ โอ้ นั่น
เป็นไง สองสามดอก
เป็นดอก เป็นดอก เป็นดอกเนอะ
อ๋อ ดอกส่ำนี่ไคแน่เนาะ
ครับ
หมกแกงเหมาะ ยังให้หลายกัน <laughs> เต็มหม้อ สองดอกก็เต็มถ้วยแล้วจ้ะ
ครับ ถ้าเต็มเดือนได้ใส่ถุงเนาะ
จ้า
ครับ เตรียมถุงมาพร้อมละ มีกี่ดอกกันนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หกดอกกัน โอ้ โอ้ บานแตกก็มีเนาะ
ค่ะ
ครับ ใส่เตรียมถุง แล้วก็ใส่ถุงเนาะ
ขอไปเอาออก เราจะใส่ถุง ดอกบานได้ก็ใส่บ่ได้เด้
พุ่งแล้วบ่ บนเนาะ
จ้ะ
บานละ โอ้ ทางใดก็ดีไปเนาะ
จัง พอเฮาบ่มารอบนอกกับรอบ
ครับ
บ้านเนาะ
ครับ
รอบไปรอบในรอบนอกกับบ้านบ่
นี่ขนาด นี่บานได้เลย บานแก่ก็บ่เอาเนาะ
จ้ะ บานก็ไปตากอีก อันนี้บ่ได้ค่ะมั้ง เอามาก่อน
ได้เนาะ
ต้องแข็งๆ เอาอยู่ ตั้งกระตาก็ยาก <laughs> เดี๋ยวดิความอีก อุ้ย โอ้ ขาว
ขาวอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
มันนึ่งกับอีสานครับ
<laughs> มันนึ่งกับอีสาน <laughs> ผู้ใดอยากกินมาเด้อจ้ะ
ครับ
กินปี ถ้าอยากกินเห็ดก่อแดงนึ่งเนาะ
มาบ้านสาวแนทเนอะ
มาบ้านสาวแนทเด้อ
อยู่ใกล้อยู่ฮิมเนาะ
ใครอยู่ใกล้
เออ บ้านใกล้เรือนเคียงกัน
นึ่งกินกับตำบักหุ่งกันเนาะจ้ะเนาะ หมดแล้ว
เดี๋ยว สาวแนทคัดเอาดอกใหญ่ๆ เนาะ ใหญ่ๆ มันเต็มตาบวยครับ
จุ่มกัน
โอ้
โอ้ แตก
แตกมันก็
แตกชมพู ยังงามอยู่เนาะ ห่วย <laughs> อันบ่อยากไปวะแม่อันนี้ นี่แหละ หาเห็ด บ่าวไซว่าบ่อยากเอาสาใหญ่มา มันบ่ค่อยหมานเพิ่นว่า
<laughs>
มันต้องได้ใส่ถุงมันจั่งสิหมานเนาะ
ครับ โอ้โห ขนาดนี้แม่นเห็ดว่ะ
เห็ดหยังล่ะจ๊ะเนี่ย <laughs> แตกดีแตกงามแท้เว้ย
ก่อแดงกลายพันธุ์เนาะ
กลายพันธุ์ เป็นปีก
โดนแดด
เป็นสะเก็ดเนาะ โอ้ ข้างล่างเพิ่นงามเด้อ
ครับ
ปาดคือแก่นแตกแท้ นี่จ้ะ นี่จุ่มเพิ่น
โอ้ นี่เหรอ มีหมู่อยู่เนอะ
โอ้ จุ่มเพิ่นออกใหม่เนาะจ้ะเนาะ
สาวงามแม่ออนเนาะ
นี่เป็นสาวงามแม่ออนนะจ๊ะ อันเพิ่นออกอันเก่าก็แตกเนาะ
ครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว ใบไม้มันหนา พอใครหันครับ ต้องมาแยงหันด้านหนึ่งเนาะ จะหัน
ย่างไปบนหนึ่ง
ครับ นี่มันบัง
ย่างลงมาเพิ่นว่าเห็นเนาะจ้ะ
ไม้บัง
เปิ้งเพิ่นได้บ้านเด้อนี่ ต้องย่างอ้อมเฮา อ้อมโฮม
สองดอกกันเนอะ
สามดอก สามดอก สามดอก
โอ้โห
<laughs> เริ่มผ่าบกกะจ้ะนี่ <laughs> มือได้แผลเลยเมื่อวาน
ครับ ลองผ่าเขาเนาะ
ลองมือ ลองปูกระโถกดีปั๊บ
<laughs> ลองหมาน
<laughs> ลองหมานกินมือ
คุณหันดอกนะสนะ
อ๋อ จ้ะ เริ่มผ่าได้แล้วตัวนี้ เพราะว่ามันทุบบ่ทันได้ มันต้องผ่าเอาเนาะ
ครับ
หมากบกมันก็สิแตกออกจากกันเนี่ยจ้ะ
ครับ
ครับ พี่ลงมาพี่ โอ้ นี่ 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 นี่
กำลังเกิดเนาะ
กำลังเกิด
กำลังเกิดขึ้นมา ตัวบานละ
อันนี้ โอ้ ตาย
กด กด กด
มือ อันนั้นน่ะ เดี๋ยว มึงว่าเห็ดขอนเขาเคยเก็บเลย พวกนี้มันบ่ออกเนาะ
สีแล้วเนาะ
จ้ะ ค่อยๆ ย่างเลยจ้ะนี่ มือเพลิด โอ้ย
ตาแล้วนี่
ไป เดี๋ยววางไว้นี่เนาะ กระตา จิขวม
ยังมีถุงน้อยอยู่ ใส่ถุงน้อยกัน
โอ้ย ดอกที่เอาใส่ถุง ถุงอันนี้มัน
เกือบปะหลายเนาะ
ถุงมันได้มือหุ่น
จิตอาสาเนาะ
นี่ โอ้ย
โอ้ ขายาว
สวย
ครับ
อุ้ย นั่นดอกนั่นหยุด อย่าเพิ่งปิด <laughs> นี่ นี่ นี่
โอ้ นี่มันบังเนาะ
นี่จ้ะ
อยู่ข้างบนเหมือน นี่
บ่าวไซสิปิดกล่องก่อนว่าอย่าเพิ่ง
ได้อยู่ สั่ง
จุ่มเพิ่น จุ่มก็แตก
มาทางไหนเพิ่นบานน่ะ
มา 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 นี่น่ะ
บานนี่เหรอ
สองดอกนี่น่ะ บานยังงามเลยเนาะ
โอ้
จ้า
ปาโถ ขโมสังโฆ
มันตึงหวานเห็ดกอนี่ ว่าจะรสชาติของเพิ่น
ครับ
หอมคือช่องเบา
มันดอกบาน
มารอเล่นซิวๆ มื้อนี้
ดอกบานมันใหญ่เนาะ มันได้เต็มตาเว้ย
จ้ะ รออีกก่อนเนาะ เผื่อเพิ่นออกดีเนาะจ้ะ
ครับ
มื้ออื่นเฮาเว้นป่าใหญ่ไว้เนาะ
ครับ
เฮาไปเข้าป่าใหญ่
เดี๋ยวไปผ่อต้อยตังหลุมก่อน
หาย่างออกเมือเนาะบัดนี้
ครับผม
แม่น หาย่างออก มันมีแนวใส่แล้ว
อ้อมต้นไม้เลยจ้ะ นี่มีแต่ขาวๆงามๆอะเนาะ เอาบ่ใส่ ไปใส่ถุงก่อนมา มันใส่กะต่าบ่ได้แล้วเนาะ
ครับ เดี๋ยวมีถุงหันถุงอยู่เนาะ
จ้ะ
ก่อยนี่ นี่
โอ้ย เอาถิ่มหมดเนาะ นี่ดอกตูม มึงดอกนี้ได้อยู่ แต่ว่าดอกนี้ท้องเพิ่นยังขาวอยู่นั่นเนาะ นี่จ้ะ ท้องขาวเป๊ะเลย อันนี้บ่เอาแล้วเนาะ
ครับ
มันหัก
ให้แมงกิน
เอาดอกงาม
เป็นดอก
มา ไปที่ละ เน่าถิ่มหมด พอถ้าไปป่าพุ้นเฮาก็บ่ได้มาป่าพี้เนาะ
ครับ
จ้ะ ดอกเนาะ
สองพุ้น
โอ้ นั่น บัดนี้บ่มีหม่องวางกะต่า
วางกะต่าดีๆก่อน เออ
มาอีกดอกหนึ่ง เขาไปบักหลายดอกเลย จ้ะ โอ้ย
ครับ
เราครึ่งหนึ่ง
คน
คนละครึ่ง โครงการคนละครึ่ง จ้ะ
โอ้ มันยังไงท้อง
เอาหยังตำเห็ดไว้ก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ จุ่มงามนี่ เฮาไว้แต่มื้อนั้นบ่แม่นบ่ <laughs> กำลังใหญ่ งัวบ่มาตำใส่เนาะ ถ้าคนเก็บ
ถ้าหมูก็สัตว์ป่าเนาะ
เก็บไป ถ้าบ่งัวก็สัตว์ป่าแหละเนาะ
ก็หมูป่าอย่างสักอย่างเนาะ
ต้นใส่เพิ่นเนาะ หงายท้องปังงา <laughs> ดีตัวหมูป่าบ่กินเห็ดจ้ะ ถ้ากินเห็ดได้ยุงนะ กินแต่
โอ้โธ่ นี่ครับ ก็
ป๊าด ดอกนี่
จังนี้ว่า ปุ้น ปุ้น หำดอง อันนั้น โอ้
สองดอกพอนะจ๊ะนี่
ดอกนี่ครับ
ป๊าด หนาใหญ่ นี่จ้ะ
ครับ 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 ครับ
ผมมีสามดอก
ครับ
มาโคกสิออกเมือเนาะ
ครับ
จ้ะ เต็มถุงเต็มตาพอดีล่ะ
ครับ ดอกไม้กัน สีก็มี
โฮมนี่เพิ่นตึงดอกหน่อย <laughs> จีเพิ่นยังหน่อยนะจ๊ะ
ครับ
หมดละ
ครับ บานเท่าหมดเลยนี่ พุ่นก็เท่าเนาะ
จ้ะ
ได้ดอกเดียว
พุ่นดอกงาม ดอกบางใหญ่หนึ่งจ้ะนะ
ครับ
พุ่น โอ้ย
โอ้
คักแน่ สองบ่าวว่ามาเมืองละเอื้อยว่ะ
ครับ
สงสัยเพิ่นสิบ่เห็น เอ้า พ้ออีกแล้วจ้ะนี่
ครับ
บานเนาะ อันนี้เนาะ
ครับ นี่บานละ ครับ พอได้ป่นเนาะ
พอได้ป่น
ของปลาเนาะ เอาป่น
เอาย่างตำน้ำพริกเนาะจ้ะ
ครับ
เจออีกจุ่มหนึ่ง ครับ จุ่มนี้โพนนี่บ่หลายเนาะ
บานกำลังงามเนาะ
งามๆ เลย
ครับ กันเนาะ อ้อมกันเนาะ
อ้อมกัน
ครับ โอ้ เห็ดบดก็มีฮะ
โอ้ นั่น คือบ่หลายๆ เนี่ยเนาะ อันนี้ได้สองหมู่ หมู่นี้บานก่อนเนาะ
ครับ
ว้าว ต้มยำพ่อหมออยู่ตอนนี้
ต้มยำก็ได้ ตำน้ำพริกก็ได้เนาะ
จ้ะ ย่างตำน้ำพริกหวานเลย
ครับ โอเค ดอก
ดอกใหญ่นั่น ดอกนี้
ผมไม่ออกห่างเนาะ หมดแล้วเนาะ
จ้ะ ไปดึงเห็ดบดมา
งานของเฮา โอ้ หมานอยู่เนาะ จ้ะ ครับผม
โอ้ นี่ครับ ดอกงามคักเนาะจ้ะ
เหมาะ แต่ละดอกงามอยู่เนอะครับ
จุ่ม
ครับผม
ทั้งน้ำฝน ทั้งน้ำหมอกบ่
ครับ ดอกนี้ก็จัดเหมาะเนาะ
นี่ ครับ เห็ดน้ำหมอก ครับ สิแตกแน่เนาะจ้ะ ครับ เห็ดน้ำฝนสิงามเบาใช่วะ
ครับ นี่ดอกบาน ครับ
จ้า บาน ดีใจเนาะ ฝนตกมา
ครับผม
เฮาก็จะได้เก็บเห็ดไปเรื่อยๆอยู่จ้ะ
ครับผม เก็บเห็ดไปเรื่อยๆเนาะ รอชมกันไปเรื่อยๆครับ
จ้า
ครับ วันนี้ขอลาพี่ลาน้องปิ๊กบ้างก่อนครับ ไว้ชมคลิปใหม่ๆวันต่อไปเนอะนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการรับชมครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า